สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับวันนี้เราจะมารีวิวโปรเจคเตอร์กันสองตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ ซี เอ็น เอ็ม นะครับรุ่น เอ็ม ยี่สิบ นะครับตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นโปรเจคเตอร์รุ่นแรกๆรุ่นเริ่มต้นของใครต่อใครหลายๆคนนะครับเพราะว่าด้วยราคาไม่แพงแล้วคุณภาพค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูโดยรวมภายนอกกันก่อนนะครับนี่โดยรวมภายนอกนี่ถือว่าสวยสวยมากสวยดีเลยครับโปรเจคเตอร์ของ ซี เอ็น เอ็ม นะครับเป็นแบบว่า Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี แบบแท้ๆเลยนะครับแล้วตัวนี้นะครับปุ่มกดด้านบนตรงนี้คือแบบสวยเป็นแบบเรียบๆนะครับเป็นวงกลมแบบนี้นะครับสามารถที่จะกดสัมผัสเมนูการใช้งานแบบครบๆเลยนะฮะโปรเจคเตอร์ตัวนี้ก็จะมีลำโพงมาให้ในตัวนะครับแล้วก็จะมีพอร์ตเสียบมี ยู เอส บี Type A นะครับสามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับมี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ก็เท่าว่ามี เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ช่องนะครับแล้วก็มีช่องเสียบ เอ วี คือต่อออกลำโพงภายนอกได้หรือว่าจะใส่หูฟังก็ได้นะครับแล้วยังมีช่อง Micro เอส ดี อีกนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับเราก็สามารถที่จะเอาหนังเอาเพลงหรือว่าจะเอาไฟล์งานนะครับเสียบแล้วก็สามารถเปิด present ได้เลยนะครับตัวนี้อุปกรณ์ในกล่องเขามี อะไรมาให้บ้างมาเรามาดูกันนะครับอันดับแรกเลยก็มีสาย power นะครับแล้วก็มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แถมมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีสายนี่ครับสาย เอ วี แถมมาให้อีกหนึ่งชุดนะครับมาพร้อม Remote Control เฮ้ยอันนี้เล็กๆกระทัดรัดดีนี่นะครับคือตัว Remote Control ของเขานะครับว่าฟังก์ชันการใช้งานครบๆเลยด้านข้างไม่น่าจะมีอะไรแล้วแล้วก็มีสมุดคู่มือมาให้ด้วย User Manual นะครับก็จะมีภาพประกอบทุกอย่างเลยว่าโอเคไอ้นี่ต่ออะไรยังไงตัวรุ่นนี้นะครับหน้าจอสามารถที่จะขยายใหญ่ที่สุดได้หนึ่งร้อยห้าสิบนิ้วเลยนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับอันนี้ผมต่อเสียบปลั๊กเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับอ่านี่พอเสียบปลั๊กปุ๊บมันจะมีไฟตรงนี้ขึ้นพอเรากดเปิดปุ๊บไฟตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับเออนี่เท่ดีตัวนี้เหมือนโปรเจคเตอร์ทั่วๆไปนะครับเวลาเราฉายเข้าตัวกำแพงเนี่ยแล้วถ้ามันไม่ชัดเราก็สามารถปรับความคมชัดตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบการใช้จริงอีกทีนะครับแต่เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกตัวให้ดูก่อนนี่ตัวนี้นะครับคือรุ่น แซด ศูนย์ หนึ่ง นะครับเป็นตัวพี่ใหญ่ตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปด พันเก้าร้อย บาทนะฮะ และตัวความคมชัดนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ก็เท่ากันนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ได้ Full เอช ดี แบบ Real Full เอช ดี เลยนะครับ ความฟินในการที่เราต้องกักตัวอยู่บ้านก็จะแบบเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าตัวนี้จอสามารถขยายได้ถึง สามร้อย นิ้ว ลำโพงที่ติดมากับเครื่องนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองทดสอบให้ดู แต่นี่เรามาดูก่อน พอร์ตเสียบตัวนี้เยอะกว่านะครับ มีพอร์ตเสียบสายแลนด้วยโอ้โหอันนี้ดีครับ ดีกว่าตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราโหลดหนังโหลดแอปพลิเคชัน เปิด YouTube เปิด Facebook เปิดอะไรพวกนี้ ถ้าเรามีสายแลนเนี่ย มันจะเสถียรมากเวลาเราจะดูหนังฟังเพลงอะไรนะครับ ถือว่าดีนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบเอ่อ วี จี เอ เป็นตัวจอรุ่นเก่านะฮะ แล้วก็มี ยู เอส บี มาให้ สอง ช่องนะครับ มีช่อง เอ วี นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบหูฟังนะครับ แล้วก็ตัวสาย power ด้านหลังนะครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ สอง ช่องนะครับ แล้วก็มีสล็อตที่ช่องเสียบ เอส ดี card มาให้อีก หนึ่ง ช่องนะครับ ถือว่าครบครันครับ professional มากครับ แล้วตัวปรับตรงนี้นะครับ ปรับองศาคางหมูนะตัวนี้ปรับได้ ปรับองศาคางหมูได้ จะแหงนขึ้นจะก้มลงอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีตัวปรับตัวนี้โฟกัสตัวหน้าเลนส์นะครับ เหมือนกันนะครับ มาแล้วตัวปุ่มกดตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ เรียงกันแบบนี้เลยนะครับ ก็ใช้งานง่ายไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เรามาดูกันว่าตัว แซด ศูนย์ หนึ่ง เขาให้อะไรมาบ้างนะครับอ๋อทุกอย่างเหมือนกันหมด เหมือนกันหมดนะฮะ แล้วก็ตัวรีโมทคอนโทรลตัวนี้ ดูสิ อ่า เหมือนกันเป๊ะเลยครับ ทุกอย่างมีครบเหมือนกันหมดเลยนะครับ เราไปลองเปิดดูในห้องนอนกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับป่ะโอเคครับทุกคนตอนแรกนะครับจะเข้าไปที่ห้องนอนนะครับ แต่ห้องนอนรกเหลือเกิน เลยเรา test กันที่นี่เลยนะครับ นี่วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าจะให้ง่ายนะครับ ไปหาเมาส์มาอันนึงนะครับ เมาส์เอาเก่าเมาส์ไร้สายเมาส์อะไรก็ได้นะครับ แล้วมาถึงปุ๊บเราเชื่อมต่อกับตัวสัญญาณ Wi-Fi ก่อนเลยครับ ตัวนี้เป็นตัว แซด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ จะได้ขนาดจอที่ใหญ่กว่านะครับ พอเวลาเราใช้ต่อเชื่อมต่อกับตัวเมาส์เนี่ย มันจะทำงานได้ง่ายมาก นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายมาให้ดู ความใหญ่ของมันยกขึ้นมาบนหัวนี่แหละมาเราปรับความคมชัดได้นะครับ แล้วตัวนี้เราสามารถที่จะปรับเป็นมุมเงยอ่ามุมเงยมุมไอ้นี่ปรับคางหมูได้แบบนี้นะครับนี่เราก็ปรับให้มันตรงๆนะฮะนี่ผมเอาออกมาไกลๆเลยครับนี่เห็นไหม ยังแบบโคตรชัด ตัวนี้เราไม่ต้องห่วงเลยครับว่าเราจะวางต่ำวางเตี้ยวางสูงวางอะไรพวกนี้มันจะปรับได้หมดเลยนะครับเขามี Netflix มาให้ด้วยมี YouTube ด้วยนะครับ สามารถโหลดแอปได้นะครับ ตัวนี้เป็น Android เก้า แล้วนะฮะมาเดี๋ยวเราพักตัวนี้ไว้ก่อน มาตัวนี้อ่าอันนี้ผมเชื่อมต่อกับตัว Netflix ไว้แล้วนะครับ แล้วก็เปิดการ์ตูนยอดฮิตดาบพิฆาตอสูรนะฮะ บอกเลยว่าถ้าดูผ่านในนี้นะครับ ฟินมาก ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับ ตัว เอ็ม ยี่สิบ นะครับ แต่ความคมชัดบอกเลยหายห่วง ลองกดเล่นดูนะครับ โคตรชัดอ่ะ บอกเลย อันนี้ผมยังไม่เคยดูเลยนะครับ เดี๋ยวลองลองเล่นดูลองเล่นดู
禰豆子。
นี่นะฮะ
のび太を寝かしつけてたんだ。
ดูดิ ดูตัว
大騒ぎするから。
ซับไตเติลด้านล่างนะครับ คือแบบว่าอย่างชัดมากเลยนะครับ
父さんが死んじゃって寂しいのよね。
โอ้โห อันนี้บอกเลยว่าฟิน แล้วตัวนี้ครับ เพิ่มลดเสียงได้อ่า
みんなお兄ちゃんについて回るようになった。
เสียงเสียงอย่างดีอ่ะ ไม่ต้องไปต่ออะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ
いってらっ
ตัวนี้คือภาพสวยเสียงดีหวกฟินจอใหญ่จอโอ้ยอันนี้ขนาดผมฉายเข้าตัวผนังธรรมดานะครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ แต่ขอให้เป็นผนังสีอ่อนสีขาวสีเทาสีอะไรพวกนี้ฉายได้หมดเลยนะครับ เมื่อกี้นะครับเราลองฟังเสียงของเจ้า เอ็ม ยี่สิบ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาหาเจ้าตัว แซด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อยากฟังเสียง ถ้าเกิดว่าเราไม่ต่อตัวเมาส์นะครับ เราก็สามารถกดที่ตัวเครื่องได้เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะกดเลือกได้ อ่า นี่เข้า YouTube เราก็กดเข้าไปเลย แล้วสำหรับตัว แซด ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าค่า contrast เขาแจ่มมากดูดิครับ ดำก็ดำสนิทเลยนะครับ ดูดิทุกคน โอ้ชัดมาก ผมพยายามถือไว้นะครับ ผมพยายามถือให้แบบนิ่งที่สุดนะฮะ โอ้ ถือว่าเป็นโปรเจคเตอร์ในราคาที่แบบว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนถือว่าทั้งสองตัวนี้นะครับ ผ่านทำได้ดีมากเลยนะครับ ตัวเล็กเนี่ยเป็นราคาเริ่มต้นราคาย่อมเยา หกพันห้าร้อย บาท ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ แปดพัน กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าได้จอใหญ่ขึ้น ลำโพงดีขึ้น ช่องเสียบเยอะขึ้นนะครับ คือทั้งสองรุ่นเนี่ยผมมองว่าตอบโจทย์การใช้งานที่แบบว่าเราช่วงนี้เราอยู่บ้านกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นนะครับเรามีโปรเจคเตอร์ดีๆนะครับ เอาไว้ดูหนัง เอาไว้ฟังเพลงไว้แบบทำให้เราไม่เครียดนะครับ ตัวนี้ดีมากเลยนะครับ เพราะสำหรับใครที่อยากได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ด้านใต้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะฮะ ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ไม่ต้องเสียบเชื่อมต่ออุปกรณ์อะไรอย่างอื่นนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วย แล้วมารอดูต่อไปว่าคลิปต่อไปจะเอาอะไรเจ๋งๆมารีวิวให้ดูกันอีกขอบคุณครับ อันนี้ดี ผมชอบเครื่องใหญ่สวยสวย